เลือดชาติไหนหมดอ่ะอุ้ยไอ้เชี่ยเสื้ออะไรวะเนี่ย แมนยูเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เลลิเปอร์ฮะ
กูแต่งเสร็จละ
กูใส่ชุดเลลิเปอร์ไอ้เหี้ย
เอาพี่จอนเลย
กูก็นึกว่าแบบชุดไม่มีเจ้าของ
เอาเหมือนเหมือนชุดที่ผมทำใช่ไหม เปลี่ยนแว่นกัน
นี่แหละกูใส่อย่างงี้ได้
โอเคงั้นผมนั่นนี้ละ
ใครดูดีขึ้นหน่อยเหี้ย พี่กูไม่ว่าจะเล่นที่ไหนก็ให้เกียรติเสมอใช่ครับใช่ใช่ ให้เกียรติทุกคนอยู่แล้วพี่อะ อ๋อ
เอา
เสียโอ้เสียมูดจัดเลยเฮ้ยข่วยเฮียอะไรวะเนี่ย
กาแฟผมก็หมดละ
ไปซื้อมาแบบทีเดียวเลยได้ปะวะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ เนี่ย สุดขาวร้านจัด
แก๊งอะไรวะสุดขาว
เฮียจะตายว่ะไม่มีข้าวอ่ะไอจามีข้าวปะ
ไม่มีกาแฟมีกาแฟปะ
ไม่มีกาแฟเพิ่งให้ไปช็อปไปหมดแล้วน่ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อร้านกาแฟกันมา
เออไปซื้อมา
รอกันก่อน
ที่นี่ใช้ชีวิตยากอยู่นะ
ป่ะ
เออไหนจะตายไหนจะล้มไหนจะ
ซื้อกาแฟไหมพี่ ใช้ชีวิตยากจัดเลย ข้าวก็ไม่มี
ไปดิป่ะ
เฮ้ยกระโดดไม่ลง
ไปเอาบัตรแก๊งออกก่อนก็ได้มั้งไปหานายกอะ
เย็ด ไปเลยไปเลย
แล้วก็ขอข้าวขอปลาพวกคนแถวนั้นเอาอะ
โอเคพี่
เนี่ยเจอเจอเจ้าของจะทำไงเนี่ยพี่
เอาสนทำไมล่ะ
ไม่มึงฟังกูเราจะไม่ซื้อเราจะขอทานเอา
โอ
โอเค
คือเราจะไม่ใช้เงินเลยใช่ใช่เราจะไม่ใช้
เคเราจะไม่เสียตังค์สักบาท
โอเคโอเคโอเค
เงินเลยเหมือนรถคันนี้
โอเค <laughs>
ไอ้คุ้มเลยดิ
เอาพี่ตีตีใหญ่
เอาไปหาไปไปหาขอทานเอาอะ
บ้าไอ้สบายอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
กูรู้ละอยู่ไหน เอดีเก่า
มึงอย่าลืมนะข้าวกระพงกาแฟหมอเหมือเฮียอะไรพวกเนี้ยมีหมดนะกูบอกให้แค่ไปขอ
โอเคตอนนี้ผมไม่มีข้าว
ขอจนแม่งรำคาญจนแม่งเดินหนีอ่ะเดี๋ยวมันก็ให้มึงเองอ่ะเชื่อกูดิ
ไปไหนนะด้านหลังไหมวะ
ไอ้เหี้ยเจ๊เราชอนมาเนี่ยไอ้เหี้ย
สภาอยู่ซ้ายเปล่าเพื่อนเห็นกุญแจมือน่ะ
กูกำลังขับไป
เจ้าของแก๊งเขาบอกเจอหน้าบ้าน อาร์ ซี ไปขอไปขอขอขอถึงบ้านเลยดีไหมนะ
ใครหน้าบ้าน อาร์ ซี คือ
ไอ้ที่พี่ไปหาเขาไงไอ้ผู้หญิงคนนั้นอะ
ไหนวะสภามีคนอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ไปไป เอ้า ฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่เอ้าไม่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่เอ พี ซี
คืออะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่
อ๋ออ๋อเหรอครับ
พี่ทีพีครับ
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหล
พี่ครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับได้ยินไหม
อ๋อ
ได้ยินแล้วครับ
มามาเอาบัตรแก๊งออกครับ
เอาบัตรออกที่นายกเลยครับขออำนวย
อ๋อโอเคครับ
ครับ
อย่าทำเล่นตัวไปหน่อยเลยฉันรอเธอมาตั้งนาน เคยฟังไหม กี่ปีกี่ปีก็ทำ
พี่อิวป่ะพี่พี่อิวป่ะ
ไม่เคย
เฉย ฉันเดินตามเธอถึงงาน
Legendary
ขโมยฮอโดนใบไหมวะ
แองอะพี่
ฮอทีซีหรือเปล่าพี่ถ้าขโมยฮอทีซีไม่น่าจะรู้
น่าโดนคว่ำบาตรอะ
พี่จะเอาไหมล่ะ
เออมันมีนี่ด้วยนี่ไอ้ที่เนี่ยมันมีขับฮอนี่ใช่ปะ
เออจักรพรรดิเนี่ยจักรพรรดิมีฮอเนี่ยเมื่อก่อน
เฮ้ยเล่นมันเป็นจักรพรรดิไหม
ไม่รู้เออเราต้องมาถามไหมว่าแก๊งไหนเป็น
เอลิส
พี่แต่
จักรพรรดิ
แก๊งแก๊งสเปิร์มอะ
เออ
ตอนพวกเราอยู่อะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นแมนยูเหี้ยขุดอดีต
รออะไรอะสีม่วงๆอะ โอเคโอเค
ฮะ
พี่ไอจาแทงหน้าบ้านปะ
เออดิ ฆ่าแม่งอะ ว่ามันไม่น่าเอากูหรอกก็น่าจำกูได้
กดพวกมันไม่เยอะนะ
เพราะพวกคนต้องตีนอ่ะน่าโดนไหม
โอ้ยมาส่งโลให้กูไอแกงไอบ้านอาซี
เอาง่ายๆไอ้แก๊งใหญ่ๆตอนเนี้ยแม่งเป็นเด็กเดินเราเกือบหมดเลยนะเว้ยจริงๆหลายๆแก๊งชื่อแก๊งที่พี่เซิร์ชเขาเอ่ยมาแต่กูไม่กล้าพูดไง
จริงจริงจริง
เดี๋ยวพี่เซิร์ชเดี๋ยวพี่เซิร์ชไม่สนุก
ฮัลโหลครับ
เอาบัตรแก๊งออกก่อนเนี่ย
อ๋ออ๋อได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปหน้าบ้านก็ได้ครับ ครับครับ
มีแก๊งมีแก๊งไหนมั่งที่พูดเอ่ยชื่อมาแล้วไม่เคยจ่ายสวยเราเอาอย่างนี้ดีกว่า
ได้ครับ <coughs> พี่พี่พี่ ไม่มี เราใส่หมดอะยุคนั้นอะ ไล่ปล้นเป็นว่าเล่น
ปล้นแม้กระทั่ง เอ เอ เจ เค อ่ะ
เจ เค ถูก
<laughs> แต่ไม่กล้า
จะเล่นก็เล่นได้อะ
แต่ไม่กล้าปรากฏตัวว่าเป็นใครอ่ะ เอแซกับ เจ เค โดนกูปล้นทุกวันอ่ะแล้วก็ปล่อยให้เขาทะเลาะกันเองอ่ะเขาเจ
พี่หัวหน้าแก๊งเมื่อกี้มันเป็นผู้หญิงโทรมาหาผมเมื่อกี้
เจ เจ เค ก็คิดว่า เอ แซปล้น เอ แซก็คิดว่า เจเค
ไอ้จ่า
ปล้นที่ไหนได้เป็น MKK โดนโดนกูไข่อัพปล้น
นายกครับมาเอาบัตรแก๊งออกครับ
<laughs> พวกกูปลอมตัวไปปล้น แต่ตอนนั้นมันพูดแบบนี้ไม่ได้ไงเพราะตอนนั้นพวกกูเล่นอยู่นี่ไง เพราะถ้า
โคตรเท่เลยอ่ะ
เพราะถ้ากูพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนดูไป
อะไรวะ
spoil ไงแต่เอาจริงๆความจังไร
เปิดประตูเข้ามาอย่างเท่เลย
ไม่ธรรมดา
พวกกูอะทำไว้แบบเยอะจัดอะ
เอาเอาบัตรแก๊งออกครับบัตรแก๊งเก่าครับ
เจเคน่ะโดนประจำเลยโดนพวกกูปล้นประจำเลยร้องโวกเวกโวยวายไอ้เหี้ยเอแซสุดท้ายไปตีกับเอแซ
เพิ่งเข้าเมืองมา
ไหนอ่ะ
โดนกูกับไอ้เหี้ยอัพอะ
นี่ครับสองคนเลย ลิ้นมึงเอาออกยังอ่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
เอแซก็เหมือนกัน กดโชว์บัตรแก๊งอ่ะกูก็กูก็เสยหน้าให้ด้วยไอ้เหี้ยโชว์บัตรแก๊งอ่ะเอแซอะโดนกูอะ <laughs> แล้วกูก็โยนให้ เจ เค เป็นคนทำ ก็รั่วเออสมัยก่อนอะ แต่มาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยตายนะไอ้เหี้ยพูดตอนนั้นอะ พวกกูก็ต้องบอกว่าพวกกูไม่รู้ไม่ชี้ไงแม้ว่า ไม่ว่าจะคุยกับคนดูก็ตามเพราะถ้าเกิดว่า กูบอกว่ากูเป็นคนพูดอ่ะเอ้ยกูเป็นคนทำอ่ะกูตายดิเหี้ย โดนพี่มีกระทืบตายอ่ะ
เรียบร้อยค่ะเอาไปทั้งคู่แล้วนะ
ขอบคุณครับ
เอา บัตรแก๊งออกครับ บัตรแก๊งอ่ะ
เอาออกแล้วค่ะทั้งคู่เอาออกให้แล้ว
thank you ไป
เท่อย่างวะข้างในเนาะพี่ว่าหรูหราปะ
เออ โคตรหรูอะ
พี่ชอบคิดว่าไง
ดูทางเข้าเด็ดูทางเข้าเด็เย้
หรูหราจัดอะเนาะ
กูตอนนี้กูจะตายข้าวเนี่ยจ้ะ
แบกหมูย่างไปเมื่อกี้เนี่ย
ไปไปไป
มีแต่เครื่องเทศอะ
ไปไปไปขอข้าวหน้าบ้านอาซีดิ
เอ้ยไปหานี่เอ้ยไปหาขอทานเอา
เขาส่งโลให้แล้วเนี่ยเขาส่ง
เฮ้ยรถรถ
อืมไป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 
โลให้แล้วเนี่ย
รถรถสวยจัดเลย
ไปไป
เขาส่งโลให้แล้วเนี่ย
พี่
เอ้า ล็อกเหรอ
ใครวะไอ้เหี้ยงัดได้ป่าวะกูมีแฉลงอะ
โอ้ล็อกไอ้เหี้ย
นครบาล
นครบาล
มา มันยังไม่แตกเหรอวะนครบาล
ที่มันมันเหลี่ยมพี่ไง
พี่ชายครับมีมีข้าวไหมครับพี่สักจานพี่ชาย
ผมจำได้
เลขเลขอะไรครับ
อุ้ยขอบคุณครับพี่หนึ่งศูนย์สี่หกครับพี่
เออต้มมาม่าได้ปะ
พี่เขา
ขอบคุณคร
พี่มีข้าวไหมอ่ะ
ใจดีมากเลยพี่
ับ
พี่
เขา
อุ้ย
ชายพี่มีข้าว
ใจดีมากพี่ชายใจดี
ขอบคุณครับ
ไหมพี่
มากเลย
พี่
ผมจะตายอ่ะมีข้าวไหมพี่
ครับพี่ โอ้โหพี่
พี่ชายแก๊งอะไรเนี่ย
มีมีข้าว
เฮีย
ครับพี่
ไหมครับพี่มีข้าวไหมผมผมจะตายแล้วพี่
ทั้งเมืองแฟมมีพี่คนนี้คนเดียวที่ใจดีสำหรับพวกเราเว้ย
จริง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 
โอ้โห
เป็นประชาชน
พี่ชายครับ
สี่อันขอบคุณครับพี่
พี่ชายครับผมขอข้าวหน่อยครับพี่ทั้งแฟมผมขอมาทั้งแฟมมีพี่คนเดียวที่ให้พวกผมไม่มี
มี
โอ้
ใครดีไปกว่าพี่แล้ว
คือคือพี่ใจดีจัดอะ
ที่เลขอะไรครับ
เลขอ่ะ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดครับพี่ชาย
พี่ว่าอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะพี่มีกาแฟด้วยไหมอะพี่
กากาแฟไม่มีเลยครับ
อ๋อโอ้
อ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับพี่
ไม่เป็นไรครับพี่ขอบ
ครับ
thank you so much ครับ
เดี๋ยวผมไปหาคนอื่นต่อ ข้างหน้ามีอีกนู่น
พี่พี่พี่ โอ้โหกินของหรูเลยดิ
นายอ่านของกินฟรี
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
พี่สาวครับมีสบู่ไหมครับพอดีผมเป็นคนจรจัดอะครับ
สบู่
ใช่ครับขอสบู่สักสักก้อนได้ไหมครับจะไปอาบน้ำครับไม่ได้อาบน้ำมาสามวันแล้ว
อุ้ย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 ขอโทษครับขอโทษ
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยไม่เป็นไรครับ
เปิดเลย
สบู่เอาแป๊บนึงนะ
ใช่ครับ
กระเป๋าอะไร
หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดครับ
ใจดีซะเหลือเกินพี่
ขอบคุณครับ อาบน้ำตรงไหน
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังนี่นี่นี่
พี่สาวครับ
ครับ
อาบน้ำตรงไหนอะครับ ผมคนจรจัดครับคนจรครับคนจร เพิ่ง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 มาที่นี่ครับ เพิ่งได้เพิ่งสอบไปริมาครับใช่ครับ
ชอปเปอร์
พี่พอรู้ไหมพี่
เอ้า อุตส่าห์จะเนียนจำกันได้เฉยใครวะเนี่ย ใครอะ
ฟาใจค่ะสวัสดีค่ะ
ฟาใจ อ๋อฟาอันอะนะดาว ติ๊กต็อก อะ
ฮะ
<laughs>
จำได้
คนไหน
ฟาอันอะ
คนนั้นอะคนนั้นอะคนนั้นอะ
คนนั้นแหละใช่ไหม
จำไม่ได้ก็พูดมา
เออใช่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 
จำได้จำได้อยู่
จำไม่ได
อ้ยู่อ่านี่ไงเอซไอ้ไดมอนเฮดพูดผิดไดมอนเฮดใช่
ไม่ใช
อืมอืม่ ลูกลูกลูกเป็นลูกพี่
เออ เออลูกสาวลูกสาว
ใช่ใช่ใช่
ลูกสาวกิ้งกาเออลูกสาวพี่ตีเออ
ลูกเอลูกเออ่าใช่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 
เออเออลูกสาวพี่ตีใช่ลูกสาวพี่ตีพี่ตี
ใช่
จะอ่า
พี่ตี
<laughs> จะทำอะไรคะอาบน้ำเหรอ
ใช่ เอ่อคุณฟาอันเป็นไงบ้างครับสบายดีไหม
ฟาใจค่ะฟาใจ
อ่าฟาใจ
สบายดีครับแล้วมาทำอะไรที่นี่นี่มาเดินเล่นเหรอ
เอ่อไม่มีใช่ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยครับตังก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีโดนยึดโดนถลุงไปหมดแล้วอ่ะช่วยกันถือว่าช่วยกัน
อ๋อ
พอจะมีเงินให้ต่อยอดหรือเปล่า
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เราไม่มี เราไม่มีคืนเธอหรอกนะตอนเนี้ยแต่ถ้าเรายิ่งใหญ่เมื่อไหร่เราจะมาคืนให้สิบเท่าเลย
<laughs>
เราพูดจริงนะเราไม่ได้ติงนัง
ปาไม่ได้ว่าอะไรเลยอันนี้คือมหาวิพีเจเคเหรอคะ
มาหามันทำไมครับมันไม่ใช่พ่อผม เจ เค อ่ะแก๊งโง่ๆแก๊งหนึ่งอ่ะผมมาเดินเล่นได้เฉย
อ๋อ
ใช่ครับผมมาหาคุณนั่นแหละคุณฟาใจ
เจ เค แกงโง่แต่เมื่อกี้ไม่ยังลืมฟ้าอยู่เลย
อะไรนะครับ
ยังลืมฟ้าอยู่เลย
จำได
ไม่เคยลืมเลยครับผม้จำได้เลยครับ
ได้ครับจำได้ครับ
ขึ้นใจ
ใช่เห
ปา
ลูก
รอ
ใจผมจำได้ครับ
ลูกอาติอะลูกอาติอะ
ใช่ครับที่เปิด
สุด
ลูกพี่
บาร์ป่ะ
หล่ออะ
ตีลูกพี่ตีพี่
ที่ที่เปิดบาร์
ถูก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 
ผมเลยพี่ตีอ่ะ
ใช่เหรอ
ได้ใช่ที่สมัยก่อนเปิดบาร์ป่ะใช่ไหมที่จะเปิดบาร์เปิดบาร์ร้าน
คือพี่ชายหล่ออะ ใช่ ใช่ใช่
เออ
เหล้าอ่ะ
ผมเคยไปทำงานกับพี่อยู่ผมจำได้
เออชื่ออะไรอ่ะเราอ่ะ
ดีลีนะครับดีลีนะครับ
อ๋อดีลิทอ๋อดีลิทเอ่อที่ไม่ค่อยเข้างานบ่อยๆ
จำได้ครับ นะ
<laughs> เพราะติดสาว
เนี่ยพี่เนี่ยพี่พอจะมีตังค์ให้พวกผมไปตั้งตัวไหมครับเนี่ย
พอมีไหมครับพี่ผมผมเพิ่งสร้างตัวเองครับพี่
เอาไปทำอะไรอ่ะ มาทำอะไรกันที่เนี่ย
อยากจะไปตั้งตัวเนี่ยครับ
ผม สร้างตัวพี่
ไปหาซื้อหลอกซื้อรถเนี่ย
โอ
คือตอนนี้ตังกินกาแฟผมยังไม่มีเลยอ่ะ
้ ใช่หรอไม่มี
ใช่ครับ
พี่มองพอมีกาแฟไหม
ตังค์เลยหรอก่อนอันนี้ก็ไม่มีเลยหรอ
ไม่มีเลยครับ
ใช่ครับผมจะไปเนี่ยครับไปหาซื้อหลอกซื้อรถฟาร์มอ่ะ แต่เป็นมดงานก่อนครับค่อยเป็นรุ่นใหญ่
อืมอันนี้จะไปอาบน้ำไหมคะฟ้าจะได้แนะนำไปอาบน้ำให้
คุณฟ้าใจครับ คือคุณมีแฟนนะครับ
อืม
ผมขอถาม
ไม่มีครับไม่มีครับ
เหตุใดไฉนเล่า ใจเจ้าคุณ
<laughs>
ถึงไม่มีคู่ครอง
โดนทิ้งค่ะ
เพราะเหตุนี้ใดใหญ่เวลาถูกจังหวะ ฟ้าพัดประทานพามาให้เราได้เจอกัน อันกับผมตัวผมเองนั้น เป็นคนที่ เห็นคุณงามความดีของคุณ เห็นแก่ความเป็นเพื่อนที่เราเคยมีให้กัน ผมขอหน่อยได้ไหม สามล้านเดี๋ยวมาคืน
ฮะ สามล้าน
ขอยืม ใช่
ขอยืมฟ้านะ
ใช่ครับ สามล้าน เอามาคืนแน่นอนครับ รับปากไม่โกหกด้วย
อ่ะ คืนฟ้านะ
ครับผม มันไม่มีตังค์อะคนละล้านอะตรงเนี้ย ยืมแล้วจะมาคืนเลย
พี่จนมากเลยครับ
โลกอะ จะไปอาบน้ำก่อนไหม
อุ้ย
จะสลบไหม
อุ้ย
จะพาพี่ผมไปอาบน้ำเหรอครับ
จริงๆเนื้อตัวมันก็
อ่ะก็เมื่อกี้เขา
จริงๆเนื้อตัวมันก็มอมแมมเหม็นนั่นแหละ แต่ว่ายืนใกล้คุณแล้วอยู่ดีๆความเหม็นมันก็หายไปอ่ะ ผมคิดว่าคุณน่าจะใช้น้ำหอม ตาเรือใบสีฟ้าแน่เลย ยี่ห้อนี้เลย ยี่ห้อดังด้วย
คืออะไรตาเรือใบสีฟ้า
ก็ก็ยี่ห้อดัง พวกแบบน้ำหอมตาเรือใบอ่ะ คุณไม่รู้จักหรอก เอาเป็นว่าตอนเนี้ยคือผมยังไม่อาบอยากอาบน้ำอยากได้ตังค์ก่อน แล้วเดี๋ยวผมไปอาบไปพร้อมคุณเลย
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีตังค์เลยอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ เพราะว่าต้องให้ป้า
ปลาไหนอ่ะ
ให้ป้าไปแล้วป้าตี
งั้นสักล้านหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวมาคืน
อืม ตอนนี้ไม่มีเลยจริงๆในบัญชี เพราะว่าซื้อของเพราะตอนนี้ของราคาลดราคาหมดเลยไงก็เลยรีบกอบโกย
อ๋อ
ใช่เพราะปกติเพชรฟ้ามันสามหมื่นสี่ใช่ไหมตอนนี้ลดเหลือสองหมื่นอ่ะก็เลยต้องรีบกอบโกยไปดันอาวุธให้ป้าไง ใช่
งั้นงั้นไปอาบน้ำก็ได้ครับ
ไปอาบน้ำ ไปไหม
ได้ครับได้ได้ได้
ต้องเอาซื้อซื้อสบู่หรือยังนี่
มีแล้วครับ มีแล้ว มีแล้ว
ป้าป้ามานี่มานี่มานี่
รีบอาบรีบไปเลยไอ้เฮียกูก็นึกว่าจะมีตังค์ โห เสียเวลาคุยตั้งนานไอ้เหี้ยเปลืองน้ำลายว่ะ
อ่ะ จำอาบอาบไปใช่ไหมหืม
กูยืนคุยโสเลไปตั้งนานไม่ได้สักบาท คุย โซเล่ไปตั้งนานนึกว่าจะได้ตังค์ไอ้ไม่ได้สักบาทเดียว บาทเดียวก็ไม่ได้ เปลืองน้ำลาย นึกว่าจะไป เอ ที เค ไอ้เฮียชักกลับมาก่อนเดี๋ยวพี่ไปไอ้เฮียชักมันไปเที่ยวมึงให้กูไปไปเดินดมควยใครกูถามหน่อย กูไม่รู้จักใครเลยเฮียมึงอย่าปัญญาอ่อนให้มาก เออกูไปทุกเมืองอยู่แล้วมึงไม่ต้องแย่งกันทีละเมือง มันต้องนอนเตียงนี่หว่าอ๋อแล้วนอนเตียงที่ไหนอะครับผม ผมอยากนอนเตียงอะครับ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ ชอปเปอร์จำไม่ได้จริงๆเหรอ
อ๋อ จำไม่ได้ครับจริงๆแล้วผมความจำเสื่อมด้วยซ้ำ
พี่ผมเนี่ยขึ้นเครื่องบินมาครับกระทบกับ กระจกนิดหน่อยครับเลยความจำเสื่อม
คือมาที่นี่คือมาเดินเล่นเฉยๆเหรอคะ
จะมาหวัดดีพี่ตีเอาตรงๆเลยนะคุยกับไปจาไว้ตั้งแต่ตอนอยู่ประเทศอื่นแล้วว่า
หรือว่า อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ถูกถูก
อ๋อนี่จาขอบเหรอ
ใช่ครับพี่พระใจสวัสดีครับ
โอ้
อื้อหือลืมหมดทุกคนเลย
จำไม่ได้ ขอโทษ
พี่หรือเปล่าที่จำพวกผมไม่ได้อ่ะ
ไม่เราโต
เออ
เราโตขึ้น
ยังจำผมไม่ได้เลย
พี่พี่จำได้แต่พูดชื่อมานี่จำได้เลยปกติจาจาขอบจะต้องมีเอกลักษณ์คือใส่หมวกสีน้ำตาลไง
หมวกมันหายไปแล้วครับพี่มันไม่เห็นนะครับ
อ่ะเห็นไหมล่ะปกติเอกลักษณ์คือเราเป็นแบบนั้นไงมันไม่ได้ผิดที่ฟ้าจริงปะล่ะ
จะมาหาพี่ตีคุยกันแล้วว่าพี่ตีเนี่ยเป็นพี่ชายที่แสนดีคิดถึงเขาจัดเลย
แต่ที่พี่คุยผม
ใช่เหรอ
แต่แต่พอมาปุ๊บเนี่ยเจอลูกสาวเขาไม่ให้ตังค์แบบเนี้ย
ไว้อ่ะ
ผมไม่คิดถึงละ ผมรู้สึกเสียใจตรงที่ว่า
โอ
ค้นรู้จักกันยืมกันแค่ล้านเดียวไม่ให้กันอ่ะก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่
ผมก็ไม่มีอะไรจะคุย
ก็ถ้าฟ้ามีฟ้าก็ให้อยู่แล้วไง
ไปหามาครับผมก็ไม่มีอะไรจะคุยครับถ้าเป็นเพื่อนกันเป็นพวกกันจริงมันล้านเดียวมันหาให้กันได้ครับ
ฮะ อื
ถ้าหาให้กันไม่ได้ก็ไม่คุยแล้วเป็นพวกกันภาษาอะไรล้านเดียวหาไม่ได้
ม โอ้ คุยกันเพราะว่าเงินทองเหรอ
ก็มันไม่มีจะกินข้าวยังไม่มีเลย
ก็เดี๋ยวฟ้าเลี้ยงข้าวให้ก็ได้ฟ้ามีข้าว
เลี้ยงได้แค่มื้อเดียวไง
ก็เดี๋ยวเลี้ยงข้าวตลอดก็ได้
อุ้ยถ้าอย่างนั้นก็โอเคอ่ย่างนั้นผมใจอ่อน
ใช เลี้ยงข้าว
ผมใจเย็นขึ้น
ฟ้ามีข้าวมีกาแฟมีสเปรย์มีสบู่อะไรอย่างเงี้ยฟ้าให้ได้
ตลอดชีวิต ตลอดชีวิต
ได้ฟ้าให้ได้ข้าวเอง
แต่ห้ามไปบอกพี่ตีนะ ผมไม่อยากให้เขารู้ว่าผมอยู่ที่นี่
ได้ได้ ได้
สัญญาก่อน
สัญญาเกี่ยวก้อย
ตามนั้นแบบ
โอเคครับไว้ว่างๆอ่ะเดี๋ยวผมพาไปนั่งรถเล่น โอเคไหม
โอเค
โอเคถ้าอย่างนั้นเอาเอาถ้าอย่างนั้นเอามาก่อนเลยครับแสนหนึ่ง
เราหิวข้าวหรือเปล่า
อย่าไปซื้อข้าวกินก่อน
อ๋อ ฟ้ามีข้าวไอเดียอะไรใช่ไอเดียอะไร
เอามีข้าว อ่าหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดครับผม เดอะบอสกลายเป็นขอทาน
เรามี
ธรรมดาน้องขอทานมันก็
นี่ส้มตำคาเคนย่างแล้วก็
อุ้ย อุ้ยมีแต่อาหารดีๆนะเนี่ยอุ้ย
แน่นอนนี่
แสดงว่าพี่กินดีอยู่ดีนะเนี่ย
ใจดีมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ กาแฟก็มี
ใจดีมากเลยอ่ะ
สเปรย์ก็มี
โอ้โหให้มาครบเต็มระบบเต็มวงจร
อ่ะ
ใจดีมากเลยอ่ะ
เอ้ยเรามียาเพนด้วยเหรอนี่
มิสเตอร์
โอ้เรามียาเต็มเลยนะเนี่ยยาปั๊มอ่ะ
แมงดาแมน พี่ตีรู้น่าจะเป็นเรื่องอยู่ มึงก็อยากให้แกรู้ดิไอ้เหี้ย กูไม่อยากโดนกิ้งก่าเปลี่ยนสีจบโล เชี่ยเดี๋ยวกูโดนพี่ตีแทงตายไม่เอา พี่ตีมากูก็เปลี่ยนสีไปอ๋อครับพี่ครับพี่สวัสดีครับพี่อย่างนี้เลยกูอะเปลี่ยนสีไวอะกูอะ
แต่ฟ้าเราข้างนอกนะนี่ห้องนอนผู้ชาย
เอาเพิ่งรู้เหรอครับยืนตรงนี้ตั้งนานแล้วจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าจะยืนต่อ
พี่ถ้าเต็มหลอดแล้วกดอีกได้เลยนะพี่ชาย
เอาเหรอกูก็งงนานนี้เหี้ย
เอ้า ไม่พี่ไม่ไม่พี่แค่ไม่รู้พี่
โอ้
ได้ปะ
ปะ พี่
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งเขารออยู่นะ
พี่หัวก้าแก๊งเขาเป็นเขาน่าจะ
เอาไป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 
ผู้หญิงด้วย
เป็นแก๊งหญิงล้วนอ่ะ
ไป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 
เป็นผู้หญิงด้วย เป็นผู้หญิงด้วย
คุณฟาใจครับ คุณฟาใจครับขอบคุณมากนะครับสำหรับของทุกอย่างที่ให้พวกผมในวันนี้ขอบคุณนะ
เดี๋ยวฟ้าให้ข้าวน้อง
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวฟ้าให้ข้าวน้องๆด้วยน้องมีหรือเปล่านั่นน่ะ
อุ้ย
แต่แป๊บนึงนะ
มึงมีของไหม มีข้าวไหม
น้องๆมานี่
อ๋อไม่มีเลยพี่
มานี่มานี่มา
เออ
โอ
พี่
ไอ้เดียอะไร
อ่า หนึ่งศูนย์ดูยังไงนะหนึ่งศูนย์สี่สามครับพี่
ไปแป๊บนึงศูนย์สี่หกแป๊บนึงนะทีละคนก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยขอบคุณครับพี่โอ้โหอาหารชั้นเลิศพวกแบบสวาปาม
หนึ่งศูนย์
ใช่เห
เลยครับ
สี่สาม
รออยากลองกินบ้างจัง โอ้
ส้มตำนี่แซ่บไปครับ
ส้มตำ
ฮันนี่โทส
ฮันนี่โทส
นี่นี่เอากาแฟไปด้วย
อืมโทษเน่าเนาะ
เอ๊ะ
กาแฟใส่เอา
แปลกๆใช่เอาไป
โอ้โหขอบคุณขอบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขับรถดีๆเนอะเราอ่ะ
โชคดีมีชัยด้วยพี่ขอให้ร่ำร่ำรวยด้วยนะ
ครับ
ขอให้พี่ได้คืนมาสิบเท่าพันเท่านะ
ครับผม
ขอให้พ่อรักขอให้พ่อรัก
ครับ ขอส่วนผมจะขอกอแดกไปเรื่อยเหมือนเดิม
ขอ <laughs>
เขาน่าจะมีมันนี่ไปติงธนบัตรให้พี่หน่อยเนาะ
สูบมาได้สูบสูบมาได้เยอะอยู่เมื่อกี้สูบ
ติดไม้ติดมืออ่ะ
ได้อยู่
สูบจัดอะไอ้เหี้ยอิ่มหลาย
อ๋อ
ได้พี่
วันเลยอะ
ยำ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 
สวยสวยพี่
ต่อเราก่อน
เราทำคอนเทนต์ไหมพี่หนึ่งร้อยวันทำไงจะได้สนับบวกเจ็ดอะ ในการขอทาน
ไปไหนเนี่ยด้านขวาไม่ใช่เหรอ
ฟังกู ถ้ามึงอยากจะได้เงินเยอะๆอะ
ไม่ฟัง
อ๋อ
สำหรับกูเงินตอนนี้ไม่สำคัญแต่ถ้าอยากได้เยอะๆก็ตีแย่งเอาไงไอ้เหี้ยหาแก๊งแล้วก็ไล่ตีเอาอะ
เฮ้ย เออว่ะเฮ้
ไปหาเข้าแก๊งแล้วไปหากระทืบแก๊งอื่นเลย
ย
ฟังกูนะวันที่กูมาตอนตอนที่กูมาเริ่มต้นเลยกูมีเงินหกแสนติดตัวไว้แต่กูไม่
ปะล่ะพี่
อืม
ได้ใช้สักบาทตอนนี้กู